อืม
ใจดีเมื่อนั่งกัน
เมืองเด้อค่ะตรงนี้ก็อีกมองนี่ล่ะมองที่นั่งทายมองนี่น่ะเบิ่งเด้อค่ะ
นั่งไป
ไฮไลท์อีหลีเลยค่ะมีหลายหมองค่ะบ่แม่นแต่หมองนี่มันยาวลงไปพูดแต่ว่าแม่น้องแฝดสิบ่ลงไปเนาะค่ะเอาให้ฟังเสียงธรรมชาติเด้อค่ะเด้อบัดนี้อะสิเงียบแล้ว เย็นสบายเนาะ
ถ่ายน้ำเนี่ย แล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นะ
โอกาสมานอนนี่กูว่านี่หลับไปเบิด
รับเลยหมดมือลืม <laughs> ลืมข้าวคุณล่ะ เพราะเป็นอย่างดอกมันบรรยากาศแล้วต้นไม้ใหญ่มันหลายมันไม่แต่ต้นไฮเนาะค่ะเนาะ ต้นไฮเพิ่นเพิ่นแบบแบบเหมือนธรรมชาติรังสรรค์มา แต่กิ่งก้านสาขาแบบธรรมชาติอีหลีสุดๆเลย แต่ละหม่องนี่แหละค่ะ ให้เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยผู้ใดอยากนั่งก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
แม่มึงถ่ายไปอยู่ตรง
ฮะ
ของโตลงมาจาก
บ่ทันได้ไปฮอดพูนมันหลายอยู่เนาะมันหลายอยู่เนาะ
ใต้สะพาน ใต้สะพาน
นั่นแหละบ่ทันไปฮอดเนาะ
กำลังน้ำมันงามนะ
มีฮอดดอกไม้เด้อค่ะดอกไอ้อย่างนั้นเขาเอิ้นตะแบงดอกสะแบงสีม่วงเด้อค่ะเด้อ มีเด้อเป็นเพิ่นกำลังออกดอกงามเด้อค่ะอันนี้
กำลังน้ำน้ำมันกำลังงามนะ
บรรยากาศ แมนอยู่มันตก
ถ่ายใต้สะพาน
แมนไปทายเอาอยู่หันมันได้หลายในอยู่เดี๋ยวค่อยมาใหม่อาทิตย์หน้าก็มาใหม่มาอัปเดตใหม่ถ้าเพิ่นอยากเห็นวะ ตามมันงาม ลมลื่นดี
เพราะว่าคันน้ำมันแห้งแล้วมันงามเด้
น้ำแห้งแล้วกับโขดหินแล้วแต่ช่วงช่วงนี้น้ำกำลังงามไงมันเป็นตกเป็นขันเป็นระดับ แต่ถ้าน้ำหลากน้ำหลากในแดงท่วมผู้แล้วปิ่มต้นไม้ผู้แล้ว แต่ว่านี่ช่วงน้ำลดพอดีสันเด้ โอเค bye bye นะคะเด้อเอาไว้พ้อกันรอบต่อไปเนาะค่ะเนาะมีเวลาสิผู้ใดอยากมาหากับมาเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ bye ค่ะ รักทุกคนทุกกำลังใจนะคะ มาชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้าเด้อ สดชื่นสดชื่นค่ะ bye.